สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมินิแซ่บเวอร์
วันนี้ก็จะมาทานหอยกันนะคะ เมนูหอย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 
อืม กระมังนะ
มัดผมก่อน
อืม
กินไม่สะดวก
อืม
อือหือ หอยตัวบักใหญ่นะจ๊ะ
วางตรงนี้ก็ได้
อืม
ทอดมันจ้ะ
กินเล่นๆให้หมดไปเลย
ทอดมันอร่อยจ้ะ ทอดเอง อืม
อร่อยค่ะ หอยหอมเวอร์
อืม
เคล็ดลับค่ะ ถ้ามีข้าวเหนียวด้วยมันจะ เอาปลามากิน อืมอร่อย
อืม
อร่อยมากๆค่ะ
อืม
อืมอร่อยเนี่ย กินข้าวเหนียวกับอันเนี้ยอร่อยมาก แมงหมี่เยอะหน่อย กินข้าวมื้อแรง
กินข้าวยามแรง
ยามแรง
ยามแมลง
ยามแมลง
อืม อืม เต้นไปด้วย ดี
อืมอร่อยค่ะ
อืม อืม อันนี้มันไม่ใช่แมงวันนะมันเป็นแมงหวีมาแล้วค่ะ
หอยมาตอนหอย
อืม
นี่ค่ะ ยุคโควิดก็ทำกับข้าวกินอยู่บ้านปลอดภัยสุด ว้าย ไม่แม่ ว้าย double อยู่แล้ว นี่อันนี้มีแน่นอน
อืม
ดูซิจะกินหมดไหม
ไว้อ้วน อืม
อืมข้าวเหนียว
ทอดมันปลากาย
อืม หอยจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยทำเองนะเนี่ย เดี๋ยวเหรอ จิ้มอร่อย
อืม
เยอะมากทุกคน กิโลนะ
3 โล
อืม อืม มี double มีสองหอย
อืม อ่า
เนี่ยเดี๋ยวคนเลิกงานแล้วก็มาดูคลิปเราเขาก็อยากกินหอย
หอยอ้วนๆ
อืม <coughs> สำหรับพริก อร่อยถ้าเกิดหอยมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ขน
ขนมัน ขนหอยหอยขน
<laughs> อืม รู้สึกว่าเป็นคนกินข้าวเย็นได้เยอะมากอะ
กินน้ำกันเด้อจ้า
อืม
อืม หอยอ้วนๆ
อืม อันนี้ก็ปลา มีเป็นเมนูของทะเลหมดเลย
ปลากายปลาน้ำจืดไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ
ยายไม่รู้มั้งกะ
นี่ น่าจะเป็นเมนู
อืม
ปลาน้ำจืด
อืม
เฮ้ยทุกคนกินกับข้าวเหนียวอร่อยเวอร์
ว่ะ แต่ตัวใหญ่ๆ
ขาดอะไรรู้ไหมขาดผัก
อ้วนๆว่ะ อืมผักไว้ว่าวันหลัง
อืม
ฝนมันกำลังลิ้นปอแปรกินสู่ฝนแล้วนะค่ะ
<laughs>
<laughs>
แล้วจะ
พายุเข้า2 วัน 3 วันมั้ง พายุเข้า
3 วัน
อืม
อร่อยค่ะ
ทอดมันร้อนได้จ้ะ เดี๋ยววันไหนจะพา ทอดมันแล้วก็จะเอาเมี่ยงเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวห่อ
อืม
อย่าสะบัดแรง
เอาเหรอ
ห่อ อย่าสะบัดแรง ห่อทอดมันเนี่ยกินแล้วก็มีใบโหระพา
<laughs> อืม
โอ้ยหน่วยนี่หน่วยบักใหญ่ได้ปะ
หน่วยบักใหญ่
อืม
น้ำจิ้มเขาแซ่บนะ
ปันหอยแมงภูฮอลแลนด์น่ะรสเว้ย
หอยแมงภู่ฮอลแลนด์ตัวใหญ่ๆอืม เป๊ะค่ะ
อืมอร่อย เอาคนละชิ้น
อืม
อืม
เชียร์ค่ะชนหน่อยค่ะเชียร์ คนอังกฤษค่ะกินอะไรต้องเชียร์
อืม
อืม อรุณสวัสดิ์ยามเย็นนะคะ
ฝนตกฟ้าฮ้องเป็นตาย้านโพดดอกเว้ย อืม
อืม
ว้ายมาอีกแล้วฝน
ตกแล้วเหรอ
เต้นหน่อยสิ ได้ยินเพลงละลายละลายนะเออ โยกจังหน่อยดิ
อือหือ
อืม ปี้ป่น
อ่ะรู้จักที่เพลงแล้วเนี่ย
มหาหิงร้อง
อืม
ชอบ
หนูไปเที่ยวผับมันชอบเปิด เห็นหน้าเด็กๆงี้ก็ไม่เด็กแล้วนะคะ
แกแดด
<laughs> ก็แดด
อืม
อร่อย <laughs> เฮ้ย อื้อหือ เดี๋ยวมาดูเปลือกหอยกันว่าเราจะกินกันเยอะแค่ไหน โอ้ยกินเยอะมากเลย
ปี้ป่น
อืม
ฟังเพลงไป กินไปโอ้ยยังเป็น สวรรค์บนดินคักพี่น้องเอ้ย ครับ
เผ็ดต้องกินข้าวหน่อย อืม ตัวนี้ใหญ่
อืม
หอยอวบมากดู
อืม
อื้อหือ หอยหวานเหรอ
ก็เทน้ำใส่แก้วใส่แก้วสิ
ไม่ห่าง อืม น้ำค่ะ สนับสนุนโดยตาทัก
ไปถึงกลางไหน
ใช่ไหม สนับสนุนโดยตาทักหอย สปอนเซอร์นะตาทักเป็นสปอนเซอร์ อืม กินหมดเยอะเหมือนกันนะ โอ๊ยหอย ไม่ออก อืม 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 อร่อยมากๆค่ะเมนูวันนี้ อ่ะอีกจะคำ
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากก็จะบอกว่าหอยหวานเวอร์แล้วถูกด้วย วันนี้ก็สนับสนุนโดยตาทักนะคะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
มิสนี แซ่บเวอ
อย่าเจ็บอย่าป่วยด้วยๆเฮงๆค่ะบ๊ายบายค่ะ
ร์ จ้า